ไม่เคยเล่นโซเชียลอะไรคุณเป็นคนแรกที่ทำให้เขาต้องเกิดแฟนชาน GMMTV ขึ้น แฟนชาน GMMTV ขึ้นต้นด้วย ไม่ใช่ฉันพูดนะ
อะไรนะ
เธอทำ
พูดอะไรนะครับ สถาพร
เฮ้ย
โอ๊ย
จ้า เอาละค่ะไปพูดจากันไปหอมปากหอมคอนะคะวันนี้นะคะเรามี mission สนุกๆนะคะมาให้สองคนได้ร่วมเล่นด้วยนะคะเดี๋ยวให้พี่สกายนะคะเป็นทีมน้องหมาแล้วกันนะแล้วก็นานินะคะเป็นทีมน้องแมวนะคะแล้วก็มี mission นะคะที่จะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะคะเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะเรามีบทลงโทษกันให้ด้วยนะคะ mission แรกค่ะทุกคนค่ะต้องใช้ความเป็นมิตรภาพของคุณที่สั่งสมกันมาถึงทุกวันนี้
ครับ
จ้านะคะใน mission ของเรานะคะที่ชื่อว่ามิตรภาพใจตรงกันไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใจจะตรงกันหรือเปล่านะคะระหว่างสกายกับนานินะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวสกายนะคะมีป้าย A ป้าย B นะคะแล้วก็นานินะคะก็มีป้าย A กับป้าย B เช่นเดียวกันนะคะป้าย A ค่ะจะเป็นป้ายน้องหมานะคะและป้าย B ค่ะจะเป็นป้ายน้องแมวนะคะถ้าทั้งสองคนนะคะยกป้ายตอบเหมือนกันนะคะก็ถือว่ารู้ใจกันนะคะเป็นคู่ซี้ตัวจริงเป็นมิตรภาพตัวจริงนะคะก็ได้รับคะแนนไปพี่เก็บคะแนนให้หนูด้วยนะคะเพราะใจหนูมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วหนู คลินิกจัดฟันใกล้ฉันแถวนี้มีไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะโอเคคุณเป็นทีมหมาเด็กนะคุณหนานี้เป็นทีมแมวเลยนะลูกแมวอะไรนะ
แมว bad bad ครับ
แมว bad bad ที่คิดว่าตัวเอง bad แต่ว่าจริงๆอุ้งเท้าสีชมพูนะคะตามที่สกายบอกไปนะคะข้อแรกนะคะ1ถึง5 1ถึง5เอาเป็นข้อของนานี้ก่อนนะคะ1ถึง5เอาเป็นข้อของนานี้ก่อนนะคะคุณคิดว่า เขาจะเลือกเป็นง้อหรือว่างอน นานี้เขาจะเป็นคนง้อหรือเขาจะเป็นคนงอนถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอ๋อ คือถ้าตอบ
จ้ะตัวหนู
ต้องไอ้มันต้องเลือก
มันต้องเลือก A
เอ
คือง้อค่ะ A คือง้อ
อ๋อ
อ๋อ A คือง้อโอเคครับ
จ้า A คือง้อหมาเด็กคือง้อแมวเด็กคืองอน
ครับ
หมาเด็กคือง้อแมวเด็กคืองอน หันหลังชนกัน
ถ้าเป็นนานีนานีถ้าเป็นนานีใช่ไหมครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นนานี้คุณคิดว่านานี้จะง้อหรือว่านานี้จะงอนนะคะโอเคเมื่อกี้พี่สเตทเป็นสาววายปะคะเดินขึ้นมาให้เขาหันหลังชนกัน เขายืนห่างกันมากพี่สเตทเดินมาหันหลังชนกันครับหันหลังชนกัน แล้วเดี๋ยวพี่ฝั่งนี้ขึ้นมาหันหน้าชนกันครับหันหน้าชนกัน พร้อมนะคะข้อแรกนะคะหนานี้นะคะ A ง้อหรือว่า B งอน1 2 3ตอบค่ะ อุ้ย ฝั่งไหนนานี้เอา เอาป้ายโชว์ไปข้างนอกคุณตอบอะไรลูก อุ๊ยตอบเหมือนกันนะคะ
คะแนน
ตอบว่างอนใช่ไหมคะคุณทำไมคุณคิดว่าเขางอนเขาชอบงอนคุณเหรอ
เห็นเขาชอบงอนคนรอบข้าง
อ๋อแสดงว่ากับคุณเขาไม่เคยงอนเลย
ไม่เคยเลย
คุณไม่รู้หรือเปล่าว่านั้นที่เขาทำอะคือเขางอนแล้ว
ก็อาจจะไม่เคยแบบที่เราไม่รู้
แต่ว่าที่เรารู้
ก็ไม่ทราบ
ก็ไม่ทราบ
ก็เหมือนน้องแมวไงน้องแมวเวลางอนเราก็ไม่รู้ป่ะ
จ้ะใช่เพราะว่าเป็นแบบว่าลักษณะของเขาอยู่แล้ว
ใช่
นานี้ชอบงอนเหรอ
ปกติผมไม่เคยงอนคนรอบข้างเลยครับ ผมไม่ค่อยงอนใครเท่าไหร่ครับ
มันมีในวงเล็บยกเว้นคุณคนเดียว ข้อต่อไปสำหรับนานี้นะคะข้ามเลยไปก่อนนะ
ครับ
โอเค
คะ ข้อ A ไปเที่ยวค่ะหรือว่า B อยู่บ้านนานี้ชอบไปเที่ยวหรือว่านานี้ชอบอยู่บ้านนะคะ A นะคะหมาเด็กนะคะไปเที่ยวนะคะหรือว่า B นะคะแมวเด็กนะคะอยู่บ้านนะคะ พร้อมใน1 2 3ตอบค่ะ นานี้ชอบนานี้ยังไม่ตอบกับตัวเองเลยคุณรู้ใจเขาแล้ว
ไม่ตอบหรอก
จ้ะ นานี้ตอบว่า ชอบอยู่บ้านค่ะชอบอยู่บ้านคุณสกายคุณไปรู้ได้ไงว่าเขาชอบอยู่บ้านคุณไปอยู่บ้านเขาเหรอ
เคยไปมาครั้งสองครั้ง
โอ้เคยไป เอางี้เกมไม่เล่นแล้วเกมไม่เล่น
เอ้า
เกมไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เลยจ้ะไปทำอะไรมาครั้งสองครั้ง
ไปเล่นเกมมาเหมือนกัน
ออกไปเล่นเกมมาเหมือนกัน
ทุกคนรู้
ทุกคนรู้
ใช่ครับ
จ้ารายละเอียดในการไปบ้านมีอะไรบ้างเริ่มต้นก้าวเท้าเข้าไปคุณทำอะไรบ้าง
ดูก่อนว่ามีสิ่งลี้ลับหรือเปล่า
โอเคชอบอยู่บ้านนะคะข้อต่อไปค่ะข้อ3นะคะข้อ A นะคะอันนี้ง่าย type หมาเด็กหรือว่า type แมวดื้อ อันนี้ type หมาเด็กหรือว่า type แมวดื้อนะคะ A หมาเด็กนะคะ B แมวดื้อนะคะถ้าพร้อมแล้วยกป้ายค่ะ เขาคิดอยู่
จะต้องเปลี่ยนข้อหลังเป็นแมวแบดไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ตอบ
อ๋อโอเคพี่ขอเปลี่ยนแล้วกันนะเขาขอมานะคะข้อ A type หมาเด็กหรือว่า B type แมวแบด1 2 3
ไม่ตอบอยู่ดี
คนนี้มันรู้ใจจริงๆเลยเขายกแล้วเขาเป็น type แมวแบด
ไม่แต่จริงๆอ่ะหมาดื้อผมก็ชอบนะ เพราะว่า คือหมายถึงว่า ผมชอบแบบ ไม่ฟังก่อน คือหมายถึงว่าชอบหมาชอบหมาดื้อๆแมวแบบหมาเด็กอะไรเงี้ยมันซน ผมชอบแมวดื้อผมก็ชอบอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อว่าทั้งหมาทั้งแมวดื้อๆผมชอบหมด
ใช่ใช่คือมันเลยเลือกยากแต่จนินก็ชอบอย่างเงี้ยครับ
จ้า ช่วยมีใครเป็นพิธีกรได้บ้างคะตรงนี้ เดี๋ยวช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะจ๊ะช่วยหน่อยนะคะข้อต่อไปค่ะข้อ A นะคะซามอยค่ะข้อ B ไซบีเรียนค่ะ
อันนี้สำหรับนานิหรือสำหรับผม
สำหรับอันนี้ A ซามอย B ไซบีเรียนนะคะยกป้ายให้ทุกๆคนเห็นนะอ่ะพี่นี้ยกป้ายให้ทุกคนเห็นด้วยนะคะข้อ A ซามอยค่ะข้อ B ไซบีเรียนค่ะในหนึ่งสองสาม คุณยกก่อนเขาทุกครั้งเลยอ่ะเขายังไม่รู้ใจตัวเองแล้วคุณรู้ใจเขา เขาบอกว่าเขาเป็นไซบีเรียน
<laughs>
เขาบอกว่าเขาเป็นไซบีเรียนคุณบอกว่าเขาเป็นซามอย
อ้าวไม่ได้เหรอ
ได้ไหม
อะไรครับไม่คือ
ทำไม
ก็ผมชอบไซบีเรียนมันเท่ที่มันมีตาสองสีแต่จริงๆซามอยผมชอบที่มันน่ารัก
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเลือกไซบีเรียนเพราะว่าน้องตาสองสีแล้วชอบ ใช่ใช่
อ๋อแต่ซามอยก็ชอบ
ซามอยแบบอยู่ด้วยบ่อยแล้วแบบอยาก ไม่เคย ไซบีเรียนไม่เคยเจอไซบีเรียน หมายถึงว่าแบบ เจอน้องบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อใน 3BC ในโฆษณา
ใช่ คือหมายถึงว่าร่วมงานกับน้องบ่อยแต่ยังไม่เคยร่วมงานกับไซบีเรียนแล้วแบบชอบที่น้องตาสองสีอยากเจอจริงๆบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
ใช่
เบื่อแล้วซามอยขอหมาใหม่ใกล้ฉัน
เอ้า ข้อต่อไป
แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียว ทุกคนมือหนึ่งถือมือถืออีกมือหนึ่งปิดปากทุกคนเลย มือหนึ่งถือสคริปต์มือหนึ่งถือไมค์ให้ฉันปิดปากมือไหนข้อต่อไปเลยจ้ะ
ข้อต่อไปครับ
ข้อต่อไปค่ะข้อ5นะคะข้อ A นะคะแมวคุณหนูข้อ B แมวซนๆพี่นี่เขาเป็นแมวคุณหนูหรือว่าเขาเป็นแมวซนๆจ้ะ
อ่าผมเลือกตัวเองด้วย
ผมเลือกตัวเองด้วยผมคิดว่าผมเป็นแมวคุณหนูหรือว่าผมเป็นแมวซน
อ่า โหยากอีกแล้ว
ๆยากเลยยากเลย แมวคุณหนูหรือว่าแมวซนๆดีคะ พร้อมไหนหนึ่งสองสามยกค่ะ คุณเป็นแมวคุณหนู
ครับ
เขาเลือกพี่กายเขาเลือกเขาเป็นแมวคุณหนู พี่กายใส่หัวนิดหน่อย
ออกแนวแบบอยากตอบให้รู้สึกว่าเราผิดอ่ะ สวนอ่ะออกแนวสวนอ่ะ
อยากแกล้งแทงสวนไปแกล้งเราทำไมคุณเป็นแมวคุณหนู
ไม่คือแต่นี้ชอบเพราะว่า บางทีถ้าน้องแมวซนเกินเลยครับ
จ้ะ
จะแบบผมเคยเจอกระโดดกระโดดแล้วผ้าม่านหลุดหรือว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะต้องซ่อมบ่อย
อ๋อ อ่า
ก็รู้สึกว่าถ้าให้น้องแมวอยู่นิ่งๆบ้างก็อาจจะดีอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
ค่ะ ค่ะโอเคเขากิน RoyalCanin ไงเขาได้สุขภาพดี
ใช่ใช่เขาเลยแบบแข็งแรง
เอออย่างนั้นแหละนะคะข้อที่6ค่ะทีนี้เป็นของสกายบ้างนะคุณนี้คุณต้องทายสกายนะคะข้อที่6นะคะเป็นของสกายนะคะข้อ
ใช่ครับ อ่าครับ ได้ครับ
A ค่ะบุฟเฟ่หรือว่า B ให้เป็นมื้อมื้อคุณคิดว่าคุณสกายเขาจะทานเป็นบุฟเฟ่หรือว่าให้เป็นมื้อมื้อ
อ่าโอเคครับ
จ้ะได้พร้อมไหนหนึ่งสองสาม คุณกายตอบว่า เขาตอบว่าไปเป็นมื้อ
โอ้ย นี่ ยังชวนกินบุฟเฟ่ต์อยู่เลย
อะไรอ่ะ ฮะ
เนี่ยอันนี้คือตอบแกล้งแล้วพี่ก๊อตจิ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ อ๋อตอบแก้
ตอบแกล้งแล้ว
ตอบแก้
ให้เป็นมือๆก่อนเดี๋ยวแบบว่าโภชนาการมันเกิน
จ้ะ อ๋อ
ใช่เราต้องแบบสมดุลด้วย
หมาแมวให้เป็นมื้อๆส่วนคนเดี๋ยวไปกิน
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่เรา ลงทุนกับน้องหมาน้องแมวอยู่แล้วครับ
จ้า
โอ
กับคน
ถูกต้อง
เคโอเคอ่ะ
เราต้อง คนกินเปลือง
ก่อน <laughs> ไปข้อต่อไปค่ะข้อ A ค่ะพาน้องหมาน้องแมวไปออกกำลังกายด้วยหรือว่าข้อ B ค่ะเดินสวนสาธารณะพาหมาแมวไปออกกำลังกายด้วยหรือว่าข้อ B ค่ะไปเดินสวนสาธารณะ
อันนี้ของสกายใช่ไหมครับ
ของสกายค่ะ เดินสวนสาธารณะเดินคนเดียวเดินคนเดียว
หมายถึง อ๋อเดินคนเดียว
เดินคนเดียวพาน้องหมาน้องแมวไปออกกำลังกายด้วยหรือเปล่าถ้าคุณตอบข้อ B คุณลงเวทีไปเลยนะคะจ้าพร้อมไหนหนึ่งสองสาม ข้อ A ถูกต้องค่ะเราต้องพาน้องหมาน้องแมวไปออกกำลังกายด้วยนอกจากอาหารที่ดีแล้วนะคะเราต้องมีสุขภาพที่ดีของน้องหมาเราด้วยนะคะ
สุขภาพที่ดีด้วย
ใช่ครับ
เกือบลงจากเวทีแล้วนะคะข้อต่อไปค่ะ ชอบให้แมว ชอบให้น้องแมวนั่งตักหรือว่าชอบให้น้องแมวนวดให้
โอ้
ถ้าเกิดว่าพี่กายเขามีแมวพี่กายเขาเลี้ยงแมวอย่างนี้เขาจะชอบให้น้องแมวนั่งตักหรือว่าให้แมวนวดให้
ครับ
แมวนวดให้คือมัน
ใช่แมวเขาจะ ยุบยิบยุบยิบอุ๊บอิบอุ๊บอิบแบบนี้
อ่า
จ้าพี่กายลองจินตนาการดูก็ได้ว่านานี้เป็นแมว
แต่เนี่ยผมตอบในฐานะ น้องแมวนะไม่ ไม่
เขาตอบใช้แมว
เออ
ได้ได้พร้อมนะคะหนึ่งสองสามนั่งตักหรือนวด
โอเค
อ๋อ
นั่งตักหรือนวดพี่กาย เขาอยากให้นวดเขาชอบให้น้องแมวนวดใช่
เอาเหรออ๋อโอเค
เออพี่นี่เขาตอบว่าชอบให้นั่งตัก
เอาผมเห็นคลิปแบบว่าแมวนวดแล้วมันแบบดูน่ารักดีไง
ดูสบายดีใช่ไหม
อ่
ใช่
สบายดีจ้าโอเคข้อต่อไปค่ะถ้า
าโอเค
train น้องหมาได้จะสอนให้ A คาบของมาให้หรือว่า B high five
อ่าโอเค
ถ้าพี่กายเขา train หมาได้น้องหมาได้จะให้คาบของมาให้หรือทำ high five พร้อมในหนึ่งสองสาม พี่กายตอบว่า สองอย่างเลยเขาตอบสองอย่างเลยเขาอยากให้ทำทุกอย่างเลยทำคาบของมาให้แล้วก็ทำ high five ด้วย
เอาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
กติกาเราทำอะไรก็ได้แล้วค่ะตอนนี้พี่กายถ้าเกิดว่าจะให้คาบมาให้ให้คาบอะไรมาให้ดีคะ
โอเคครับ
ให้คาบอะไรมาให้เหรอครับ
เออ
ฮะ
เรา
ให้คาบ RoyalCanin ไงครับ เออ
เออนั่นแหละเอามา
คือข้ามมาเพราะ
แต่ไม่ต้องคาบ
หิวแล้ว
แต่กลัวคาบแล้วกินไปด้วยอะดิคาบมาถึงเราแล้วแบบหมดแล้วอะ
ใช่ไหมทนไม่ไหวค่ะมาข้อสุดท้ายค่ะข้อ
อ่า ครับ
A ค่ะคิดว่าพี่กายเขาเป็นพี่พระเอกหรือว่าคิดว่าเขาเป็นพี่ดารา
อ่ะตอนนี้ผมถามจริง
เออ
มีคำถามนี้จริงไหม
นั่น
นี่มันเป็น10 ข้อแล้วปะ
โอเคโอเค
จริงป มีจริงเหรอ
มีจริงๆคุณนะใครใช้โทรศัพท์มือถือซูมได้คุณนะซูมมาเลยมีจริงๆ
ความน่าเชื่อถือของคุณฟักโจสำหรับนานี้ ลดลง 80%
มีพี่ดาราแล้วก็พี่พระเอก
A คือพี่พระเอก B คือพี่ดารานะคะพร้อมใน 1 2 3 ไปค่ะ ตอบตรงกันนะคะว่าพี่พระเอกค่ะ มีจริงๆนะนี้ไม่เชื่อแล้วเนี่ย
ครับ
กายตายแล้วทุกคนทำไงดีเขาไม่มีความเชื่อมั่นในตัวดิฉันแล้วพี่พระเอกสองคนนี้นะคะโอเคอ่ะพี่ๆรวบรวมคะแนนไว้นะคะรวบรวมคะแนนไว้เสร็จแล้วนะคะ